เมืองทอง ของเรา สนามเหย้าทันเดอร์โดมจึงโสภา ขอเชิญ
Thunderdome Showdown ACUTD ปะทะเดือดทีมแกร่งฮ่องกง เบื้องหลังเกมสุดมัน และเคล็ดลับสู่ความแข็งแกร่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่คลิป ACUTD ยี่สิบเก้า ที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกบรรยากาศหลังเกมแมตช์อุ่นเครื่องสุดเดือด ที่ทัพเจ้าสัวน้อย Assumption United ของเรา เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมแกร่งจากลีกสูงสุดของฮ่องกง วันนี้เราเก็บภาพความยิ่งใหญ่ของ Thunderdome Stadium มาฝากกันแบบเต็มอิ่ม ขอเปิดด้วยเพลงประจำสโมสรเมืองทอง Thunderdome ช่างโสภา บิวอารมณ์กันหน่อย บอกเลยว่าบรรยากาศมันขลังจริง ๆ ครับ หลังสิ้นเสียงนกหวีด โค้ชพี่เปรี้ยวและพี่บอลไม่รอช้า เรียกน้องๆมาติวเข้มทันที ซึ่งหัวใจสำคัญของการพูดคุยครั้งนี้คือ การยกระดับความแข็งแกร่งของร่างกาย บทเรียนจากเกมเมื่อเจอของแข็งเราต้องแกร่งกว่า โค้ชพี่เปรี้ยวชี้ชัดเลยว่า ฟิตเนสเขาดีมาก เพราะนักเตะต่างชาติทุกคนคือตัวใหญ่เบิ้ม ร่างกายบึกบึน แข็งแรงปะทะได้มีหมด นี่คือความท้าทายที่เราต้องก้าวข้ามไปให้ได้ เพื่อการพัฒนาสู่ระดับเอเชียในอนาคต เปิดคัมภีร์ฟิตเนส
คือเสียงสวรรค์ ไม่ต้องหวั่นพวกเราเชียร์เมืองทอง กิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ดบุกเข้าไปเอ้าลุยเข้าไปเมืองทองกิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ดบุกเข้าไปเอ้าลุยเข้าไปเมืองทองกิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ดบุกเข้าไป
ทำไมเออพี่พี่พี่เพชรพี่เพชรออกกล้องพี่ คลิปหายแล้วจะสักอะไรนะ โอ้ เสียดายมาก ไม่มีสักเลยอ่ะ
แต่ทำไมไม่ยิงนี่พี่คิกกำลังถ่ายเลย
เอาจริงว่าผมก็จะยิงแล้วแต่
ทำไมไม่ยิงเก่งใจเพื่อนเหรอ
เหลี่ยม
ได้อยู่
กลัว กลัวชุดใหญ่เขาจะเซ็ง
อ๋อเหรอ
นี่นี่สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย ใช่ว่าเมื่อวานไปจตุจักรเป็นไงบ้างเอาไม่เอาไม่เป็นไง
ไอ้สัส
จำเลยนะพ่อ
และนี่คือไฮไลท์ครับ วันนี้ผมถือวิสาสะพาทุกคนบุกไปถึงอุโมงค์นักเตะ และพาเข้าไปชมบรรยากาศสดๆ ในห้องแต่งตัวทีมเหย้าของ Thunderdome Stadium เป็นครั้งแรกในชีวิต บอกเลยว่าวินาทีที่ก้าวเข้าไป ความรู้สึกมันปลื้มปริ่มขนลุกซู่ มันคือความฝันของคนรักฟุตบอลจริง ๆ ครับ ต้องขอขอบคุณสโมสร Assumption United และสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดด้วยนะครับ
อ๋อเวอร์ชันวันของฮ่องกงเลยนะ
ที่มอบประสบการณ์สุดพิเศษนี้ให้กับพวกเรา ฝากเพื่อนๆติดตามเชียร์เมืองทองยูไนเต็ดกันต่อไปด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทัพเจ้าสัวน้อย Assumption ธนบุรี และ Assumption United ในทุกๆ รุ่นอายุด้วย พวกเขาคืออนาคตของวงการฟุตบอลไทย ติดตามความเคลื่อนไหวทั้งหมดได้ทาง The RICHTER Soccer ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
What did you say? What did you say? Get out, man! Get out! He said, he said, get out,
กิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดกิเลนพยองเมืองทองยูไน กิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดบุกเข้าไปเอ้าลุยเข้าไปเมืองทองกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ด